ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเรียกว่า สารพันโชว์ ช่วงสารพันโชว์ของเรานี่พยายามที่จะสรรหาเอาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆในระยะที่ผ่านๆมานั้นอาจจะหนักไปทางด้านของนักร้องแต่ในวันนี้จะมาแปลกสักนิดหนึ่งจะเรื่องของจะเป็นเรื่องของมายากลเรื่องของมายากลนั้นแน่นอนเขาเรียกว่าเป็นเส้นผมบังภูเขา ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นสักนิดหนึ่งเรื่องของมายากลนะครับผมมีไพ่อยู่ใบหนึ่ง เป็นไพ่ปกติธรรมดาธรรมดาที่เห็นนะครับก็คือเบอร์ หมายเลขสามโพดโพแดงนะฮะสามโพแดง ถ้าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาวางอยู่บนสันของไพ่ใบนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ ง่ายๆครับจะทำให้ดูนี่คือไพ่ธรรมดาใบใบใบหนึ่งนะครับถ้าเราวางลง แล้วเราหาสิ่งหนึ่งมาวางอยู่บนนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ นี่ คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาแต่นี่เป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองที่เกิดขึ้นในรายการสี่ทุ่มสแควร์เพราะต่อจากนี้ไป การแสดงที่ท่านจะได้พบต่อไปนี้จะเป็นความสามารถของนักแสดงมายากลที่มีตำแหน่งรองแชมป์โลกอันดับหกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รองแชมป์โลกอันดับสี่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และล่าสุดแชมป์ประเทศไทยจากชมรมวิทยากลแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ขอเชิญท่านพบกับการแสดงของคุณฟิลิป ไพบูลย์พันธ์ครับ ขอบคุณมากครับแหมคุณฟิลิปผมคิดว่าจะมีประเภทว่าออกมาเป็นตึกก็ยืนรอดูอยู่ว่าอาจจะใหญ่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า และนี่คือมายากลจากคุณฟิลิปซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งมาแสดงให้เราดูเอ่อดูเหมือนว่าจะต้องถามถึงเรื่องของการไปแข่งขันในต่างประเทศต้องถามก่อนนะฮะว่าจริง ๆ แล้วเอ่อแรงบันดาลใจที่ให้มาเป็นมายากลเนี่ยมาจากไหนครับ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับท่านผู้ชมครับ ผมได้ดูหนังของเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์นะฮะเขาเป็นแขกรับเชิญมาแสดงในหนังเรื่องปีศาจรถไฟนะฮะแล้วเห็นเขาเรียกไพ่ที่ผมเรียกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ จุดนี้เองครับทำให้ผมนะฮะ อยากจะเป็นนักเล่นกลขึ้นมาครับ
คือความอยากจะความอยากจะเป็นนักเล่นกลเนี่ยมันก็มีเหมือนผมผมดูเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์แล้วก็ชอบมากคิดว่าเขาควรจะ ควรจะเป็นผู้ที่แสดง จริงๆแล้วสำหรับผมนะฮะเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์อาจจะเป็นนักแสดงมากกว่าด้วยซ้ำไปไม่ทราบว่าคุณฟิลิปรู้สึกยังไง
ครับมาช่วงหลังนี้นะครับเขาจะเน้นทางการทางด้านการแสดงไปมากนะฮะ magic นี่ผสมในรูปการแสดงไปเยอะนะครับ คือเขาเดี๋ยวนี้เขาทำเทปขายนะฮะสำหรับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เดี๋ยวนี้นะฮะ
ก็เป็นเอาเป็นว่าแรงบันดาลใจนี่มาจากเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เรื่องของมายากลโดยทั่วไปนี่เขาบอกมีอยู่สองอย่างใช่ไหมฮะเป็นกลฝีมือกับกลอุปกรณ์ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ที่ทำให้ดูนี่เป็นกลประเภทไหนบ้างฮะ
ถ้าฝรั่งก็เรียกว่า manipulation นะฮะหมายถึงว่ากลที่ว่า เอ่อคือเสกมาแล้วเสกมาอีกนะครับคืออย่างไพ่เนี่ยเป็นกลประเภทฝีมือนะครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมต้องแยกออกนะครับนักแสดงมีสองประเภทนะฮะประเภทฝีมือก็แบบที่ผมโชว์ไพ่นี้ฮะถ้าอุปกรณ์ก็เป็นกล่องใหญ่ๆคนก็เอาไปหายอย่างนี้คืออุปกรณ์นะครับแตกต่างกันนะฮะ
พูดถึงความยากง่ายเดี๋ยวเราคงจะไม่ถามนะครับว่าเป็นยังไงแต่จะพูดถึงคราวที่ไป แข่งขันและชนะเลิศการประกวดนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นท่านแรกที่ใส่ชฎาแล้วก็เป็นผู้ที่เล่นมายากลโดยการแต่งชุดไทยเป็นครั้งแรกและจุดเด่นนี้ใช่ไหมที่เป็นจุดที่ทำให้เป็นผู้ชนะเลิศ
ครับ เป็นรองแชมป์นะฮะรองแชมป์โลกของ Magic Olympic นะฮะอันนี้ครับก็เราใช้เอกลักษณ์ของไทยๆเรานะครับเดินทางมาแข่งขันมายากลถึงประเทศฮอลแลนด์และก็ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาละครับคิดว่านักเล่นมายากลโดยทั่วไปในประเทศไทยก็คงจะเป็น มีการกรุยทางกันต่อไปในอนาคตและคิดว่าอนาคตของประเทศไทยนี้ไม่ได้ไกลไปจากความคาดหมายหรือว่าความฝันของเราเลยต้องขอเสียงปรบมือให้กับคุณฟิลิป ไพบูลย์พันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ